วันนี้มีผ้าพันลายใหม่เข้ามานะคะ ผ้าพันก็คือผ้าที่คล้ายๆว่าเย็บประมาณว่าเย็บริมมาแล้ว คือสามารถนุ่งพันได้เลยนะคะ ผ้าตัวนี้เป็นลายพัดโบราณนะคะ ราคา 169 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ผ้ากว้าง 2 เมตรนะคะ เรามาดูสีกันเลยดีกว่านะคะ ให้ดูลายนะคะ จะมีลายพัดอยู่นะคะ ที่ปลายผ้า เป็นลายที่สวยมาก ตัดมาแล้วสวยจริงๆลายนี้นะคะ 169 บาทเท่านั้น ตัวผ้ากว้าง 2 เมตรนะคะ ไม่เป็นผ้าพัน ลายพัดนะคะ สีแรกเลยเป็นสีแดงนะคะ สีแดงนะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีม่วง สีม่วงค่ะ ม่วงเข้มนะ ต่อไปเป็นม่วง เป็นม่วงอ่อนแล้วกันนะ หรือม่วงหวาน ม่วงอ่อนนะ ม่วงอ่อนนี่เป็นม่วงเข้มนะคะ สีแรกนี่เป็นม่วงอ่อนนะ ต่อไปอุ้ยสีนี้ นะ นานๆจะมาทีนะ สีน้ำตาลนะคะ ใครชอบสีน้ำตาลนะ สั่งได้เลย สีน้ำตาลจ้ะ แล้วก็ต่อไปสีกรม สีกรมนะคะ ต่อไปค่ะ สีดำค่ะ สวย สวยค่ะ สีดำ สีดำสวยนะคะ ต่อไป อุ้ย ม่วงมีสามม่วงนะคะ มีสามม่วงเลยอ่ะ อันแรกจะเป็นม่วงที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ม่วงที่สอง แล้วก็ม่วงที่สามนะคะ มีสามม่วงเลยค่ะรอบนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปสี เขียวอมฟ้านะคะ ออก เขียวมิ้นท์แหละ แล้วก็สีสุดท้าย สีสุดท้ายคือ สีเหลืองนะคะ เป็นเหลืองมัสตาร์ด ผ้าตัวนี้มันดีตรงไหนรู้ไหม หัวผ้า เห็นไหม มันมีขอบเนี่ย เวลาเราตัดนะ เอามาทำขอบเอวก็สวยนะคะ เนี่ย ประมาณเนี้ยค่ะ เนี่ย เอามาเล่นได้ ไม่ว่าจะเป็นขอบเสื้อ ขอบแขน ขอบเอวนะคะ เห็นไหมมันจะสวย ตัวนี้สวยนะ แนะนำเลย เอามาตัดแล้วมันมีลูกเล่นเยอะ ให้เอาไป ผ้าตัวนี้ให้เอาไปตัดได้เลย ดูค่ะ สีเหลืองมัสตาร์ด 169 บาทเท่านั้น ดูค่ะ เนี่ยเวลาตัดเราเอาเชิงมาเล่นอย่างเงี้ยค่ะ เล่นขอบแขนขอบคออะไรได้หมดเลยนะคะ สั่งได้เลยค่ะ 169 บาทจ้ะ